เหยียดแม่ตามใจอะไรมาลงบนกูเป รถกะรถมันกูก็ไม่ใช่ได้เก้ นู่ยได้เก้สักทีกะตอนกูเป็นหมายบองนู่ย
วันนี้ก็มีคำถามมาจากพี่น้องคนตัดยาง ก็ถามคุณต้นยางครับผม ว่าคุณต้นยางคิดอย่างไร กับราคายาง ที่เขามาขึ้น ตอนแรกนี้และก็ตอน คุณต้นยางพลัดใบนี้ครับผมคุณคิดอย่างไร
อุบาทเพ เหยียดแม่แทนว่ากูกี่ได้ผักมั่งมึงว่า ตัดเอาพรื้ถกยอดอ่อนกูล่นรึดรึดเม็ด ละเอียดแม่มีตัดยางกะเธออีตายโอง มึงว่า แล้วไม่รอกูไปทำเวรก็ไม่ได้ ว่าแทบไปหมดนี่แหลงๆนี่
ขอบคุณคำตอบที่เทปไปในช่วงนะครับผม นั่นแหละเห็นดูคุณต้นยางกันมั่ง และก็มีคำถามที่ท่อง สำหรับถามคุณต้นยางต่อว่าคุณต้นยาง อยากให้พี่น้องคนตัดยางหรือเจ้าของสวน ช่วยคุณต้นยางอย่างไรมั่ง บอกพี่น้องได้เลยนะครับผม
เวลาอีตัดกู มีตัดยางกันหลับหลับไอ้คุมเดี๋ยวมั่งนะ แล้วปุ๋ยเห็ดเมใส่เดี๋ยวมั่งไม่ใช่ตัดกูอย่างเดียวโปรกู7 ปีนู่นเลย พอได้กินปุ๋ยมั่งหลังจากเบิกหน้าแล้วเหยียดเมไม่ใช่พืช นี่แกอีตายโอ่งแล้วแต่มึงยังตายยาเร่งกูแล้ว ตายโอ่งอยู่ตีกู
โอเคขอบคุณมากสำหรับคำตอบของคุณต้นยางครับผม นั่นแหละพี่น้อง7 ปีหลังจากพี่น้องเปิดกรีดแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยกันมั่งนะครับผม มีคำถามที่สามคำถามสุดท้ายจากพี่น้องคนตัดยางว่าคุณต้นยางคิดอย่างไร กับคำพูดเทวา ถ้าหยุดกรีดไม่ตัด คุณต้นยาง อดตายแน่ ในขารถในขาควาย แล้วขาติดต่อกอท่อแล้วโอ้ยเห็นที่จะเย่ต้องพึ่งคุณต้นยางเลยแหละครับผม ในคุณต้นยางขีดปันเรื่นในลองบอกมาเลยนี้ครับผม
แล้วว่าตายโอ่งจริงเหยียดแม่ตามใจอะไรมาลงบนกูเป รถกะรถมันกูก็ไม่ใช่ได้เก้ นู่ยได้เก้สักทีกะตอนกูเป็นไม้บองนู่ย และกากวยกูก็ไม่ได้จ่ายกวยกับมันแต่ว่าเลยเวลาได้จ่ายสักทีก็เย็ดแม่ตอนปล้นกูตอนโกนแล้วนู่ย และในโตก็จ้อแล้วกูกันมาแก่ตายและกูก็ไม่เคยได้ใช้เห็นแม้เวลาไข่ยางหรือปุ๋ยไม้กูได้กินมั่งกะตา
ถึงคำตอบคำถาม จะเป็นอย่างไรแต่หนุ่มทองแดงแหลงไหรให้เทือนกับ คนขี่ม้าพาราไวท์ยังเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนตัดยางชาวสวนยางทุกคนได้มีกินมีใช้ คนขี่ม้าพาราไวท์เป็นปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริม ได้รับรองจากกรมวิชาการเกษตรแล้วพี่น้องใช้ได้กับต้นยางทุกชนิดทุกสายพันธุ์ไม่ว่ายาง เพิ่งเบิกหรือเป็นยางที่เบิกมานานแล้วยางนาท้องนาท่ามหรือจะเป็นยางแก่เอาคนขี่ม้าปุ๋ยน้ำไปบำรุง และรับรองพี่น้อง คุ้มทุนคุ้มราคา คุ้มกับการใช้ หวัดดีกับผมหนุ่มทองแดงแหลงไหรให้เทือนเรื่องนี้ต้องเตือนกับผม